สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีวอกประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การทำงานเข้ามาอยู่ใบแรก ถือว่าเป็นเดือนที่เด่นกับเรื่องงานนะ แล้วก็เดือนนี้มีไพ่งานขึ้นถึงสองใบเลย ไพ่สามไม้และไพ่ราชาไม้ ถือว่าการทำงานมีการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ความเป็นผู้นำด้วยนะ ไพ่การเดินทางนะคะ ไพ่ของคนขยันนะคะ ฉะนั้นถือว่าเดือนนี้คนที่เกิดปีวอกนะคะ มีความโดดเด่นมากๆกับเรื่องของการทำงานค่ะ ตำแหน่งของหัวหน้าก็เข้ามาสนับสนุนดวง ตำแหน่งเรื่องบริวารก็เข้ามาทำให้การทำงานเกิดการประสานงานที่ดี ตำแหน่งของเพื่อนก็เข้ามาส่งเสริมดวงกับเรื่องงานด้วยในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นการเคลื่อนไหวกับเรื่องงานนะคะต่างๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่โดดเด่นมากๆสำหรับคนที่เกิดปีวอก อาจจะมีการเตือนเล็กน้อยบ้างนะคะ ก็คือเดือนนี้อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึง อย่าใจร้อนนะ แล้วก็นะคะต้องนะคะระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะ ต้องคิดก่อนพูด อย่าพูดเร็วจนเกินไป แล้วก็อย่าพูดคำหยาบนะคะ ต้องระวังนิดนึงกับเรื่องของอารมณ์ค่ะ แต่มองว่าไพ่การทำงานนะคะต่างๆนะคะ มันค่อนข้างออกมาทำให้เกิดความก้าวหน้า ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ขึ้นไพ่หกเหรียญนะคะ รายได้มาจากงาน แปดเหรียญนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีการลงทุนที่เกิดกำไรนะคะ ไพ่ราชาเหรียญนี่คือไพ่เศรษฐีอยู่แล้วนะ ฉะนั้นถือว่าอาจจะมีเรื่องของรายได้ที่ดีนะคะ หรืออาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุนกับเรื่องของการเงินด้วย ซึ่งทำให้เรื่องของรายได้ของคนที่เกิดปีวอกนะคะ ยังเกิดโอกาสมากๆในช่วงนี้ค่ะ แต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านเรื่องร้านบ้าง คือบางคนแบบปรับปรุงบ้านอยู่นะคะ แล้วก็เรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างในช่วงนี้เราก็ไปควบคุมนะคะ แล้วก็สุขภาพด้วย แต่มองว่ารายได้ค่อนข้างสวยแล้วนะคะ ถ้ามีเรื่องของการที่จะลงทุนแหละหรือทำกำไรในช่วงนี้นะคะ ก็น่าที่จะเกิดโอกาสแน่นอน ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดก็มีดวงนะคะที่จะพบรักนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามาเร็วนะคะ หรือมีคนเข้ามาขอพัฒนานะอิทธิพลของไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ เป็นเดือนที่มีเสน่ห์ไพ่สิบถ้วยไพ่รักแท้นะคะไพ่ความสุขค่ะฉะนั้นถือว่าคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีนะคะ หรือมีคนนะคะเข้ามาขอพัฒนาในช่วงนี้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องงานอยู่แล้ว อาจจะมีปัญหามีปากเสียงกันบ้าง แต่ถือว่าเป็นเนื้อคู่กันนะนะยิ่งทะเลาะกันยิ่งรักกันนะนะฉะนั้นถือว่านะคะในเรื่องของความรักเนี่ยมองว่าถ้ามีปัญหายังปรับกันได้ในช่วงนี้นะคะ สุขภาพร่างกายต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องนะกับเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดค่ะ แล้วก็การทำงานของไตหรือกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบนะฉะนั้นอาจจะต้องแบบระมัดระวังนิดนึงนะเดี๋ยวนี้อาจจะต้องไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพอลดความเครียดลง เรื่องของความดันต่างๆนะคะ เราก็ต้องระวังตรวจสอบดูแหละนะ ความดันเป็นยังไง สถานที่ที่สุ่มเสี่ยง ที่เขายังสร้างไม่เสร็จนะคะหรือสถานที่ที่ไม่มีความแข็งแรงอะไรก็อย่าไปยืนอย่าไปอยู่แถวนั้นนะต้องหลีกเลี่ยงสถานที่วุ่นวายนิดนึงค่ะหรือว่าเรื่องของฝุ่นต่างๆเราก็ต้องแบบหลีกเลี่ยงหรือต้องป้องกันตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดปีวอกวันอาทิตย์นี่เด่นเรื่องงานนะขอให้นะคะขยันกับเรื่องงานสร้างผลงานให้มากจากก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วมีโอกาสที่จะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะส่วนการเงินนี่รายได้ดีเลยส่วนเรื่องของความรักนะคะมีดวงที่จะพบคู่ขยันส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังแข่งขันหรือประกวดอะไรก็จะมีข่าวดีค่ะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีนะคะแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ้างแล้วก็ไปแบบลดลงบ้างส่วนเรื่องของความรักถือว่าคนโสดมีเสน่ห์มากๆนะคะจะพบคู่ที่ดีอะนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่หวานชื่นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะถือว่าเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่ความเป็นผู้นำนะคะเข้ามานะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการตัดสินใจหรือการเริ่มต้นนะคะหรือเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการสอบบรรจุนะหรือการถูกคัดเลือกหรือการถูกโปรโมทก็จะมีข่าวดีนะคะ หรือเรื่องของความสำเร็จกับเรื่องของการทำงานสัญญาการเจรจาข้อตกลงต่างๆก็จะราบรื่นส่วนเรื่องของการเงินนะมองว่ารายได้ยังส่งผลดีค่ะแต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างในช่วงนี้นะเราก็ไปควบคุมนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีดวงค่ะที่จะพบรักนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นความรักที่ดีแล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการไปเปลี่ยนบรรยากาศในช่วงนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้รับเหมาก่อสร้างนะขายประกันต่างๆนะคะทำงานข้าราชการทหารตำรวจนะคะแล้วก็นะคะเป็นรปภ ทำงานนะคะหรืออยู่ในหน่วยงานดับเพลิง นะเป็นช่างเป็นวิศวะเป็นแพทย์เป็นพยาบาล อันนี้มองว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องแต่เดือนนี้ต้องควบคุมอารมณ์เพราะว่าปัญหาความขัดแย้งนะหรือว่าในเรื่องของงานที่ได้เคสยากๆอาจจะเข้ามาบ้างในช่วงนี้อันนี้ก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์แล้วกันหรือการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายอาจจะเข้ามาบ้างนะคะส่วนคนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้ต้องรอบคอบจะมีปัญหากับเรื่องงานค่อนข้างมาก นะคะโดยเฉพาะเรื่องหัวหน้าเรื่องบริวารนะคะหรือปัญหากับเพื่อนหรือการทะเลาะวิวาทนี่อาจจะเกิดขึ้นบางคนแย่หน่อยถูกปลดออกจากงานเลยหรือแม้แต่การถูกสั่งยกย้ายนะคะก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะคะหรือมีปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์นะหรือคนไหนที่กำลังต่อเติมบ้านอยู่ก็ต้องระวังค่าใช้จ่ายจะบานปลาย การทะเลาะกับช่างอ่ะหรือผู้รับเหมาในช่วงนี้ต้องรอบคอบส่วนเรื่องของความรักนะคะมองว่าคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่มีลูกติดค่ะหรือว่าคนที่ประกอบอาชีพข้างต้นจะพบรักกับคนที่อารมณ์ร้อนนะฉะนั้นคนโสดนะคะก็อาจจะนะคะต้องใจเย็นแล้วพัฒนากันไปก่อนนะมันก็จะเป็นการ เจอกันอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ก็อาจจะต้องแบบ พัฒนากันไปแหละไม่งั้นมันจะรักเร็วเลิกเร็วไงนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปากเสียงกันในช่วงนี้ค่ะสุขภาพร่างกายก็เช่นเดียวกันอุบัติเหตุการผ่าตัดต่างๆนะคะหรือว่าเรื่องของการทะเลาะวิวาทนี่แหละอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บนะเราก็ต้องแบบดูแลตัวเองให้มากไปตรวจสุขภาพมีสติกับการใช้ชีวิตแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ค่ะ ระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟด้วยนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีเด่นกับเรื่องงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะถ้ามีความคิดที่จะขยายการลงทุนถือว่าทำได้ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่เก่งกับเรื่องของการเงินนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีแต่ต้องหาเวลาเติมความหวานกันด้วย คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์ถ้าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการนะคะธุรกิจเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยนะอาหารการกินต่างๆนะหรือธุรกิจครอบครัวมองว่านะคะเป็นงานที่จะมีโอกาสหรือประสบความสำเร็จหรือคนไหนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้หรือแม้แต่ทำงานประจำก็จะเป็นที่รักนะคะหรือว่าจะมีคนเข้ามาสนับสนุนดวงในช่วงนี้ค่ะก็จะนำในเรื่องของข่าวดีนะคะมาให้โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีหรือคนในครอบครัวนะจะเข้ามาส่งเสริมดวง ส่วนเรื่องของการเงินที่รายได้ดี ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงนะที่จะพบรักแท้นะหรือพบคู่อุปถัมภ์ค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่เป็นคู่กันอาจจะเป็นเดือนที่มีข่าวดีข่าวมงคลหรือมีการตั้งครรภ์ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการเงินนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วหรือคนที่ทำงานประจำนะคะผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่รวมถึงนะคะในเรื่องของนะการเงินเนี่ยนะคะก็มองว่ารายได้ดีมากๆนะอาจจะมีเรื่องของการเงินที่ดีหรือมีคนที่มีฐานะการเงินเข้ามาสนับสนุนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินเรื่องกับสถาบันการเงินต่างๆก็จะมีข่าวดีนะคะหรือการลงทุนต่างๆนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดกำไรส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบคู่ที่มีฐานะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นความรักนะที่ส่งผลในด้านดีกับเรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์นะคะแต่ต้องเติมความหวานกันให้มากหน่อยวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ก็คือนะคะ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์วันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันอาทิตย์ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะก็คือวันพุธค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่านะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของงานเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วคนที่เกิดปีวอกอาจจะมีความรับผิดชอบหรือต้องสะสางกับเรื่องของการทำงานหรือผู้ใหญ่นะคะอาจจะมอบหมายให้สะสางกับเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ด้วยนะคะก็มองว่ายังเป็นเรื่องของการทำงานที่ยังเกิดโอกาสนะคะกับคนที่เกิดปีวอกอยู่แต่มันจะมีเรื่องของงานแบบด่วนๆเร่งๆไงเราก็เตรียมความพร้อมนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขนะคะยังออกประมาณเตือนว่าการเงินนี่จะเข้ามาช้า แล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่าย รวมถึงนะคะจะมีคนเข้ามานะคะ พูดจานะคะหรือว่าชักชวนให้เราแบบใช้จ่ายเงินในช่วงนี้เยอะเราก็ต้องระวังนะคะหรืออาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินก็ได้ หรือเข้ามาหลอกลวงให้เสียทรัพย์เสียเงินน่ะเราก็ต้องแบบระวังบ้าง ส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขนะคะก็บอกว่าสำหรับคนโสดเนี่ยก็มีดวงค่ะที่จะพบคู่หรือพบรักนะที่ที่อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนะแต่เป็นความสัมพันธ์นะคะที่มีโอกาสจะพัฒนาโดยเฉพาะนะเดือนนี้จะมีคนเข้ามาเยอะ ก็มีโอกาสที่จะพบรักที่ดีนะคะหรือว่าอาจจะมีคนที่ไม่ใช่เข้ามาบ้างแหละแต่เราก็มีดวงที่จะพบรักที่ใช่นะหรือคนที่เข้ามาสนับสนุนดวงนะในเรื่องของความรักนะคนโสดก็ควรที่จะแบบค่อยๆศึกษานะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นเดือนที่ต้องปรับกันนะกับเรื่องของความรักด้วยนะต้องใส่ใจกันนะอย่าเอาแต่หาเงินอย่างเดียวนะคะต้องหาเวลานะคะให้กันบ้างจะให้เรื่องของความรักสดใสมากขึ้น สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในครอบครัวเรื่องของการปวดกระดูกนะคะตั้งแต่หัวเข่าลงไปนะคะหรือว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นเอ็นแล้วเรื่องลูกเรื่องบริวารนะอาจจะมีอาการเจ็บป่วยค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ